เฮ้ยดีใจแล้วถึงเลข
ติ
แม่น
ป้าถือหลายปานใด
ถือว่าเจ้าของปันเพิ่นอันโอนมาให้เจ้าหูว่าเจ้าของถือ
คือ ที่แรก
เลขเรื่องพี่น้องก็จะสิว่าถือ้
เอ้ยเอ้า FC เอ ย
ถืออยู่ถืออยู่
โอ้ ยดีใจแห้งดีใจแห้งเลยว่าถือเลข
พี่ ดีใจดีใจดีใจพ่อ
พูดนะโอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นบ่ถือว่าท่านว่าซื้อบ่ได้เบิ่งใน FC ครับผมโอ้ยเป็นหยังไม่
ถืออยู่ถืออยู่
เฮียงเป็นอีหยังคือฟ้อน
เฮ้ยดีใจแล้วถือเลข
ติ
แม่น
ป้าถือหลายปานใด
ถือว่าเจ้าของปันเพิ่นอันโอนมาให้เจ้าหูว่าเจ้าของถือ
คือ ที่แรกคือว่าบ่ถือ
ที่แรกว่าบ่ถือว่าถือจะ16
ว่ามันซื้อแต่16ตัวเดียว
แม่น
ป้าด
ก็เลยเพิ่นโอนมาให้ก็เลยเอ้ยถือตัวนี้ตัวกลับมาซั่นว่า
โอ้โอ้ โอ้
ไม่ลองเลย
โต เอ้ตี โอ้ยโตอัน หนักตัวไหนขึ้นว่าเจ้าของบ่ถือ
นัก 16
โอ้ตัวที่หนักกัน16
แม่นเจ้าของว่าซื้อตัวเดียวเนี่ย16หนูบ่ได้กลับเพิ่นว่า
ป้าด เออ
บอกว่าไผก็บ่ได้กลับ
เออ
บัดนั้นสินอนแล้วเพิ่นอันโทรศัพท์มาขออันรหัสมันขอบัญชีมันเลขบัญชี้
โอ้ เออ โอ แห่งว่า
ก็เลยอ้าวเจ้าของได้อยู่ตัวนี้ว่าซั่นว่า
เออ ว่ามันเจ้าของบ่ได้
แม่น
โอ้
โอ้ยอัน
ฝันจังไหนมีเฮี้ยงคือได้คักแท้
ไว้ฝันเห็นหลวงปู่เครื่อง
นี่
แม่นฝันเห็นเมื่อบ้าน
นี่
หาหลวงปู่
เอาคือว่าลูกทรง
ลูกส่งอันรูปอันหลวงปู่มาให้
นี่
มันก็เลยอันยกโอ้ยเห็นพอแล้วเห็นรูปพอแล้วว่าซั่นว่า
โอ้ยกใส่หัวก่อนนอน
อันแม่นยกเสียหัวก็นอน มันก็บ่ได้เอาไว้บนนอนดอกก็ไหว้แล้ว
อืม เออ เออ
ก็อธิษฐานแล้วว่าเห็นพอแล้วก็สิ
เออ
มากราบมาไหว้มาบูชาอยู่นี่
เออ
มันนี่ก็เลยอันเก็บไว้ยามมื้อแลงมาฝันสินะ
โอ
ฝันว่าเมื่อบ้านไปหาปู่แม่อยู่บ้านเนี่ย
้ เออ
ไปเห็นมันไปฮอดเราจะได้จัง ไปกราบไหว้แล้วล่ะ
เออ
ก็ไปลูกมันโลงแล้วนั่นมัน แต่ว่าโลงนั่นเขาบ้านได้เปิดเนาะทุกเทื่อเขาสิเปิดออกหน้าบุญนั้นสามสินะ
เออ
บุญประจำปีเขาจะเปิดอันโลงแล้วออกโลงแก้วน่ะ
อ๋อ เออ
มันเหลือแต่ศพเล่าอยู่นอนอยู่น้ำมันนั่นเล่าน่ะ
เออ
อยู่แผ่นน่ะ
อืม
วันนี้ก็เลย วันนี้เขาบ้านได้เปิด
เออ
ไปก็ทงเงินนี่ละ
เออ
ไปก็น้องทงเงิน
เออ
ไปแล้วอันตาไม่เหี้ยงก็เว้นหูก็เลยเอิ้นทงเงิน
โอ้
ทงเงินก็ว่าอันนี่ได้แม่ก็เลยเห็นแบบ เห็นก็เลยว่าที่แรกเห็น1516
โอ้
มีเหี้ยงนั่นเห็นน่ะ
เออ
มันนี่ก็ มันแม่นอยู่ว่าก็เลยว่า มัน516คือมัน615 ก็เลยหนูแต่ว่าตัวกลับ
เออ คือว่ามีผู้หนึงว่าเห็น615 516พูดไปนำกันหลายคนติ
แม่น ไปนำกันหลายคนคนนึงก็ว่าเห็น516 615 ก็เลยว่าเอาตัวนี้ละ
เออ เออ
516นี่ละ ก็เลยว่าสิ
เออเออ
คนนึงก็ไปเห็นอีกก็เลยว่า32ก็เลยว่าสิ
โอ้
ไปเห็นก็เลยว่า
เห็นที่แรกหันเห็น615บ่
615
โอ้ ก็เลยว่าเอาตัวแรกเลย
เอาตัวแรกเลย
โอ
มาใน้ตัวที่สองนั่น
อืม
ก็เรียกว่าเอาดอกก็เรียกว่าสิเอา32นั่นก็เรียกว่าสิ
เออ เออ เออเพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกัน
แมนก็เลยเอา
กลับไปกลับมาซื้อ
มีเฮียงก็มานัก16 32 นักบันอันนั้น61ว่าเจ้าของไว้ซื้อ
อืม เออ โอ้ตัวของกันไว้ซื้อ
เจ้าของกันบ่ฮู้ว่าเจ้าของกัน
เออ
บัดมันเอาเงินมาให้เจ้าฮู้ว่าเงินมาให้
โอ้ เรามาพึ่งมาดีใจที่หลัง
มันใจที่หลัง
ที่แรกก็หงอยอยู่
แม่นเจ้าของบ่ถือดอกว่าโอ๊ยเดี๋ยวเอาครอบ
ป้าตัว เอา ยกให้ FC เบิ่งแหน่
ไปงัดหยังเนาะก็เลยว่าสิมันคือโง่แท้ฉันว่า
เออ เอา ตรงๆเลยครับ FC กับผมของเมเฮียง
ปูเครื่อง
นะครับเนาะ เลขฝัน
คอยติดตามอยู่เด้อพี่น้องเด้อเป็นฝันก็สิไป
เพราะว่ามันมีเลขแค่นี้แต่ว่าตัวเมเฮียงกัน มันมี61ก็เลยมี91นำแต่นี่ครับ FC ครับผมแต่ตัวเมเฮียงมากที่สุดถันคือ
19
19โอ้ย 16 16
กับ 16
16กับ32
16กับ32ซื้อแค่นี้ละ
เออวัดตัว61นี่กันไว้ซื้อๆ
แม่น
โอ้เลยได้ตัวกัน
บ่ฮู้ว่าเจ้าของกันได้ตัวนี้
ที่
แม่น
โอ้
ก็บ่ฮู้ซื้อเนาะล่ะอยู่พี่ยังบ่ฮู้ซื้อเลขอยู่พี่บ่ฮู้ซื้อ
เออ เด้ เออ บ่ฮู้ซื้อว่าจะซื้อสิซื้อจังได
แม่น แม่นก็ซื้อตรงๆ
ได้ เต็มๆครับ FC ตรงๆนะครับเด้อ6 6 61ตรงๆเลยของแม่เฮียงครับ FC ครับ
ซื้ออัน
เออ
1661นี่ล่ะก็เลยบ่ฮู้ว่าเจ้าของได้กลับ
เออ เออ
แต่ว่านัก16บัดนี้
โอ้ตัวนักอะนะ
ตัวนัก16 10โต
อืมโอ
แต่ว่าตั้วหานั้นว่าเจ้าของได้เอาบ่ตกกลับก็เลยว่า
เออเออ
อันว่าเจ้าของบ่ได้กลับแต่ว่ากลับอัน3
เออ
3 2
เออ
3 2 2 3นั่นเอาล่างเอาบน้ว่าซั่นว่า
โอ เออเออ
แต่ว่าตัวนี้ก็เอาล่างบนอยู่แต่ว่าจะได้กลับหรือบ่ได้กลับก็เลยว่าสิ
อืม
เอามันคือ600ก็มานั่งคิดว่ามันคือ 600ก็ซื้อแค่ 600 แม่น
เออว่าเจ้าของคือซื้อเบิดหลายแท้ว่าติ อืม
ก็ได้เบิดแค่ 600นั่นล่ะ
เออ เออ
ก็ซื้อแค่นั้น
เพิ่งมากระเตกกระตาก
<laughs> พอได้ยินนั่น
เออ
โอนเงินมาให้
เออก็เลยมาดีใจวันนี้
แม่น
ที่แรกก็นั่งหงอยอยู่
แม่นก็ว่าเอ๊ะ
โอ้
มันอื่นเช้าสิไปถามแม่นบ่น้อมันแม่นบ่น้อคิดอยู่แต่พอได้โอนเงินมาให้ก่อน
เออ เออ โอ้อืม
แต่ยังมื้อเช้าว่าสิไปถามเพิ่นน่ะนะ
เอ อ
แต่ว่าอุ๊ยบ่ถามดอกอื่นเช้าสิลงไปถามว่าซั่นว่า
เออ
มันได้กลับบ่ว่าซั่นว่า
ก็ ก็เลยได้เต็มๆเลย
แม่น
สำหรับเลขความฝันของแม่เฮียง
ซื้อ5 โตบ่
นี่
แม่น
โอ
ซื้อ้ 5โตตัวนี้
อืมเออ
โตหนักๆนั่น10โตว่ะ
เออ
<laughs> หนัก10 โต
เออแม่น แม่นถือว่าแม่นนะครับเนาะฝันเห็นเลขสามตัวคือ615บัดนี้แม่เฮียงก็ยังบ่ฮู้ว่าเจ้าของถืออยู่ครับพี่ผม เลขออกมาแล้วมันนั่งหงอยอยู่ว่าเจ้าของถือเลขบ่กลับว่าซั่นว่า
แต่ของบ่ถือ
แต่ที่จริงแล้วก็ซื้อกลับไปแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ วันนี้เห็นว่าดีใจแห้ง
ดีใจน้อยๆตัวตรงบ่เอาเอาตัวกลับเขาสิบ่ดีใจหลาย
บัดนี้ เฮ้ ที่ เออ
แต่ออกตัวตรงนั่นสิดีใจแฮงอยู่
โอ้เลขตัวนี้เป็นเลขตัวเดียวกับของถุงเงินดิ
แม่นแต่ว่าได้อัน
16เนี่ย
บ่ฮู้แต่ของเงินถุงเงินต่างหากของแม่เฮียงต่างหาก
อ๋อมันเลขคือกัน
แม่น
โอ้บ่แม่นเลขตัวเดียวกันเลขคือกัน
บ่แม่นโลกตัวเดียวกัน
เพราะว่า
แต่มันคือกัน
ถุงเงินได้กับมากับแม่สินเฮียน
แม่นตัวนี้ของแม่เฮียงก็เห็นน้ำปูเครื่อง
16กันนะ มันเลขคนละ
หรือคนละคนแต่ว่ามันแต่ตัวเดียวกัน
แต่ว่าฝันได้ตัวเดียวกัน น้องถุงเงินกับแม่นทั้งสองตัวบนสองตัวล่างกับ
ของแม่เฮียง
961ของน้องถุงเงิน กับ FC ครับผมเข้า ตรงๆเลยคือ96 16เข้าตัวกลับกับ FC ครับผม
ก็แม่นอันสามตัวเพิ่นก็แตกอยู่ค่ะแม่นอัน
เลขน้องถุงเงินน่ะเนาะ
สามตัวแตกได้ยังน่ะ
6069
แม่นสามตัวแตกไอ้นั่น
แข่งเขาสามตัวบนน่ะแต่ว่ามันหนึ่งสลับอยู่ซื่อๆโอ้ของน้องถุงเงิน
แม่น มันสลับซื่อๆของตัวเงินน่ะสามตัวคนใด
เฮามาเบิ่งเขาคักละบัดโอ้มาเบิ่งอ้าวน้องถุงเงินนี่เข้าสามตัวพุ่นตัว
แม่น ของตัวเงินเขาสามตัวทั้งหน้า สลับ
เพิ่นยังว่าเพิ่นเห็น
เป็นศูนย์
669อยู่แต่ว่าเพิ่นว่ามันเป็นศูนย์
เออ มันเป็นศูนย์
เพิ่นก็เลยเอาศูนย์ใส่
แม่น
เห็นแต่หัวเลขเก้าอะนะ
เพิ่นก็เลยอันว่ามันเห็นศูนย์เพิ่นว่าจั่งซี้ที่แรกมัน
ถุงเงินก็ว่าอยู่ถูกทั้งวันดูไม่ชัดเอง
ดูไม่ชัดเพิ่นว่ามันเลยปูพุ่มก็เลยมาให้เพิ่น
อันนี้คือความฝันของแม่เฮียงนะครับด้วย FC กับผมติดตามแม่เฮียงไว้ติดตามน้องถุงเงินมากับปูกวงไว้ครับ FC ผม นะครับเนาะเพราะว่าขั้นเข่าน้ำความฝันของเขาไว้คือกันครับ FC เข้าทั้งบนข้างล่างคือกัน
แต่มีแห้งกันไปหาปูนั่นน่ะสองงวดถึงสามงวดนี่ล่ะ
เอา
แต่มันฝันเห็นปูเครื่องได้
เดี๋ยวดีใจน้ำแม่เฮียงครับเนาะ
มันเห็น ได้ลูกเพิ่นมาแล้วก็สิขอเพิ่นอยู่เรื่อยๆล่ะ แต่ลูกเพิ่นมาไว้อยู่ห้องนี่ล่ะ
เอาครับผม เอาโศกมันหมานกดรอไว้นะครับเด้อท่านแม่เฮียงฝันก็สิออกคลิปในทันทีครับนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแม่เฮียงหลายครับที่มาแบ่งปันให้กับ FC ท่านทุกคนครับผม
สวัสดีค่ะ